สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาไปตามแนวทางของอาดลนะคะ อาดลไปหาปู่ศิลามานะคะ ไปบ่เจอปู่นะคะ ไปเจอลูกศิษย์ปู่นะคะ เพิ่นบอก แนวทางมาสามตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ ดูดู ว่ามันโคกบานเฮาตินี่ดอกน้อยๆจังซี่
โคกบ้านมันออกใหม่ค่ะ อ่อนดีดีเด้
น้อยๆเด้อ
ดอกใหญ่ก็อ่อน
เฮ็ดพอ เป็นตาสำบายนะพี่น้องเพิ่นนอนขาย <laughs> นอนขายสำบายค่ะพ่อค้านอนขายแล้วว่ามันเฮ็ดพอหมดแล้วยังย่างอยู่ถุงละ200โอ้ หลายหนึ่ง ด้วยมีหนูด้วยมีหอยด้วย ตั๊กแตนทอด ไข่มด ไข่มดแดงตั๊กแตนทอด หอยนาด้วย เอ๊ะแม่สายเอาเห็ดเพาะมาขายอีกแล้ว
ขายได้พอ พอใช่หมดที่พอออกรอบสอง
รอบสองอ่อนแล้ว
รอบสองอ่อน
มันมารอบสองอ่อน
อ่อน
ฝันดีป่ะแม่โค้งสุดท้ายฝันดีป่ะ
ว่าฝันหลาย
บ่ฝันเห็นแม่มาหาบ่
ว่าฝันเลย นั่นน่ะ อ่อนๆเลย
อ่อนดีฮะ ฝันว่าจังไดฝัน
ว่าฝัน
บ่ฝัน บ่ฝันมีแต่ปาดเห็ดพอให้เบิ่งพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฝันเพิ่นปาดเห็ดให้เบิ่งนี่นี่นี่อ่อนเพิ่นว่าเห็ดมันออกมารอบสองมันเลยบ่แก่
ฝันเอาเด้อโลละร้อย รอบสองอ่อนๆโลละร้อย
ดอกใหญ่ๆก็ยังอ่อนอยู่
อ่อนๆคักๆนั่นจังโลละ200 อืม สาร อ่อน อ่อนหลานร้อยเดียวก็ดอกใหญ่ๆแล้วอ่อน ปลาทั้งดอกใหญ่ก็อ่อน ออกรอบสอง
ถ้ารอบนี้ก็เบิดแล้วบ่มีแล้วมันบ่แม่
มีเก่าแห้งอ่อนอีกอ่อนนะคะกันนี้ 200
บ่เอา มันมีจักรอบเฮ็ดนี่เอามันออกจักรอบรอบแรกเบิดแล้วบัดนี้รอบสอง
มีรอบสอง
มันสิออกรอบสามอีกบ่นี่
มีหอดรอบสามคนเลย
เอา
แม่น
ปีหนึ่งออกหลายรอบ เฮ็ดพอ
ป่าจะเบิ่งได้บ่มีหลายได้
เฮ็ดพอ อ่อน
อ่อนๆ ไหนคือ
ให้พิเศษพี่น้อง
เอาที่เอา
แม่สายว่าสำหรับ
เน้นปานกลาง
FC นี่พิเศษ สุดยอดสุดยอด สิซื้อไปล่างไว้หนึ่งไว้ตากไว้ก่อน
นี่ก็ไปแกงกัน
ตากไว้ก่อน เดี๋ยวมาหาอาโดนเนี่ยมาเนี่ย มื้อนั้นมาอาบ่ได้มาขายของ ได้ยินแต่แม่สายว่าไปหาปู่ศิลามา ได้บ่บัดนี้
ไปปู่ศิลาได้กัน
ไปกับผู้ใดอ่ะ
ไปกับตาไปกับตาวัด
ไปจักคน
ไปกับตาวัดกับนารวมกับ ผู้ขับรถไฟเฮียนไปแล้วกัน4 คน
บ่
เออ
มื้อนั้นปิดร้านเลยบ่มาขายของเป็นแม่สายว่า
แม่นแม่น
อาโดนบ่อาโดนไปปู่ศิลาสั่นไปหา
เออ ไปปู่ศิลาตัวไปไหว้ปู่ศิลาเออ
ปู่ศิลาบ่มา
ไปมาหรือเปล่าครับนี่
ไปมาแล้วจ้ะ
เออแต่เมื่อวานนี่บ่
ไปมามือวันหนังนั่ง ไปวันศุกร์
หลายมือแล้วดิ
โอ้
วันศุกร์ที่ผ่านมาไปวันศุกร์ที่ผ่านมา
หลายมือแล้ว
คือว่าเพิ่นย้ายหม้องอื่นบ่ครับ
เพิ่นบ่ได้ว่าย้ายเด้จ้ะเพราะว่าเพิ่นเมื่อยเนาะเพิ่นเฒ่า
โอ้ครับครับ
อันอุทยานนี่เพิ่นบ่ค่อยอยู่ดอกเพิ่นสิอยู่วัด เมืองหิน
อ
เป็นส่วนมาก
อ๋อเพิ่นเห็นครับ
ืม
เมื่อหมู่อาไปนั่นเพิ่นไปบ้านศิลาฤกษ์บ้านดงเนืองดงเนืองอยู่อีหยัง
ค่ะในอำเภอเมืองอ่ะล่ะ
เออ วัดดงเนืองแม่น
เพิ่นมารอกาฬสินธุ์นี่ล่ะ
วัดดงเนืองแม่นจ้ะเพิ่นไปมื้อนั้นก็เลยบ่พ้อนั่นล่ะเขาเจ้าว่าเพิ่นไปอันวางศิลาฤกษ์ว่าซั่น
เรากาฬสินธุ์น่ะ
อ๋อ
เอา เราได้แนวทางมาบ่
ได้แนวทางมา
เพิ่นนั่งทางมาอยู่
ได้แนวทางมา
ยับเข้าใกล้เด้บัด
ไปบ่พ่อเพิ่นก็ได้อยู่บ่ผู้ใดเพิ่นฝากไว้ให้บ่อา
อันมีพระอาจารย์ผู้หนึง
โอ้
รู้จักกันเพิ่นบอกมาเพิ่นได้บอกเพิ่นว่าเพิ่นไปเพิ่นได้จากปู่นี่ล่ะเพิ่นได้จากมา
ค่ะ
พุ่นน่ะ
บอกคอยลงคอยลง
ว่าแล้ว คอยลงคอยลง
เว้าค่อยเว้าค่อยคือคนเว้าพื้นคน
ลงญาติจะหูจักนำ
เออ
ได้192แต่หาซื้อบ่ได้เด้
หาซื้อบ่ได้
192
192
เลขผู้ใด
เลข ปู่
ผู้ศิลา
ไปปู่ศิลาแต่ว่า
ลูกศิษย์เพิ่น
ลูกศิษย์เพิ่นให้
ปู่ศิลาบ่อยู่
เพิ่นเป็นพระแม่ให้เพิ่นบอกแม่
เออ
ผู้ที่ให้มากก็เป็นพระ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ไป คือหูจักกันคือหูจักกับพระผู้นี้ล่ะเพิ่นได้ไปเพิ่นว่านี่เด้อ3
ค่ะ
ทุ่มเพิ่นโทรมาบอกเลยนี่ล่ะเลขนี่เพิ่นได้ 192เพิ่นว่าจังซี่
อืม หางเดียว
แม่นเพิ่นบอกให้ซื้อเด้อเพิ่นว่าโดนอย่าโยมโดนอย่าลืมซื้อเด้อว่าซั่นว่าแต่เป็นปู่อีกปู่นึงว่ามันปู่ศิลาเด้แต่ว่าเป็นลูกศิษย์นั่นล่ะ
อืม ลูกศิษย์
ลูกศิษย์เพิ่น
ลูกศิษย์เพิ่นนั่นน่ะเออ
เพิ่น ปู่
ผู้อยู่ใกล้ชิดเพิ่นเนาะ
บ่อยู่
แม่นแม่นค่ะเพิ่นได้บอกให้ซื้อตัวนี้ล่ะ192ก็เลยโอ้ย
192
คือถือกันกับเจ้าของงวดที่แล้วก็ซื้อ2
ติด
ซื้อ1
เก่าอยากซื้อยากอยู่เด้อ
แม่น
ถ้ามีเก่าอยากซื้อยากอยู่
บ่มีลอตเตอรี่บ่มีจักหม่องเลย
อื
ลอตเตอรี่นะ
ม
ได้192อยู่พวกจ้า192นี่มา
ครับ
192
ก็เลยตามซื้อตัวนี้ล่ะสิซื้อ
ครับ
คันตัดซื้อก็สิ91
ใต้ดิน 9192
92 12เนาะ
แม่น
นะคะ
แม่น ก็เลยว่าสิเอาตัวนี้ล่ะไปมื้อนั้นไปมา ก็
ขนาดไปบ่พอเพิ่นไปพอลูกศิษย์เพิ่นก็ยังได้อยู่เนาะ
ได้ จากลูกศิษย์
แสดงว่าตั้งใจไปเอาก็ได้เนาะ
ได้จากลูกศิษย์
แสดงว่าโชคดีด้วยครับเนาะ
แม่นจ้ะแม่นลูกศิษย์เพิ่นไป
บ่เห็นเพิ่นยังได้อยู่นี่
แม่นแม่นบ่เห็นเพิ่นจ้ะแต่ว่า
บัดห้าเลขเข้าไปสินำหาลูกศิษย์ได้บ่นี่บ่ได้นำหาปู่ได้บ่นี่
แสดงว่าแม่โดนไปเองงั้นวะ
ไปเองค่ะไปเองงวดนี้ไปเอง
ไปเองปิดร้านไปแม่หนูมาบ่เห็นเห็นแต่ร้านปิด
อยากไปเองอยากไป อยากไป อยากไปก็เลยพากันไปกันนั่นล่ะ
คนหลายบ่
หลายคนนี่เต็มเลย
คือว่าหม่องจอดรถหายากค่ะ
แม่นแม่นแม่น
นี่แหละหนูบ่อยากไปหนูว่าหม่องจอดรถบ่ค่อยมี
ล่อแม่เข้าไปเจอเธอล่อเบิ่งคนนั้นออกอ๋อเปิดไฟจะออกแล้วอ๋อกระซุบเขาสินะแม่นจ้ะ
สุดเขาเลย
เพิ่นไปหาปู่ศิลาปู่ศิลาบ่อยู่เพิ่น
ขนาด แม่น
ไปพ้อลูกศิษย์ปู่ให้เลยนะคะ192นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่ง
เนี่ยได้ 192
นี่ก็ครับ
รัฐบาลขึ้นจอให้แล้วนะคะ
อืม
ได้ตัวเดียวนี่ล่ะ
ครับ
ห้างเดียวโคโล
ตัวเดียวหางเดียวเลย
แม่นแม่นได้ซ้ำนี่
ไปหาปู่ ไปหาปู่ปู่บ่อยู่ลูกศิษย์ปล่อยให้เลย
แม่น
ติดปล่อยให้เลย
192
192
จังบ่ได้เสียเที่ยวแม่ออกสิว่าจังซั่นบ่
แม่นบ่ได้เสียเที่ยวแล้ว
ที่ว่าโชคดีเด้เนาะเพิ่นบ่พ่อเพิ่นก็ยังได้อยู่นะ
แม่นจ้ะแม่น
เพิ่นตั้งใจไปเพิ่น
มีคนตั้งใจก็เลยได้เนาะ
เป็นครึมๆพี่น้องเอ้ย
จ้ะ
นะคะ ด้านหลังตลาดจะลงไปแบบลึกๆเลยนะคะ ลึก
อยากไปพ้อเพิ่นแม่ว่า เบิ่งตารางงานให้เพิ่นแน่นี่มีแต่ผู้อยากไปพ้อแหมเนาะ
อ
มีแต่ผู้อยากไปืหาเล่าแหมเลยอยากได้ตารางแหมแต่ว่าเล่าก็คือว่าเนาะปู่เพิ่นเฒ่าคักแหมเฒ่าคักก็ดอเนาะ
ม อืม
เอาแล้ว
เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นก็คือออกรับตลอดก็บ่ไหวเพิ่นเมื่อย
บ่ได้พักผ่อนเนาะ
เพื่อเพิ่นไก่ลูกศิษย์เพิ่นมารับกัน
แม่นจ้ะแม่น
อืม
มื้อนั้นไปก็ถามอยู่เด้แม่ตำรวจอยู่หั่นล่ะเพิ่นเลยว่าเออเพิ่นบ่ได้มาดอกแม่มื้อนี้ว่าซั่น
ค่ะ อืม
อืม
เพิ่นไปวางศิลาฤกษ์ว่าจั่งซี้แหมไปงานแหมเพิ่นว่าไปงานว่าจั่งซี้
จ้าจ้า ค่ะ
คือล่าเลิศวัดดงเมืองอยู่
จ้ะแม่น
ที่เขากาฬสินธุ์นี่แหล้ว
สรุป นะคะอาดุลไปวัดปูศิลาไปขอแนวทางปูปยู
งานเพิ่นหลายเด้อเดี๋ยว
ไปเจอลูกศิษย์เพิ่นนะคะให้มาหางเดียวคือ192โทรมาตามอีกว่าให้ซื้อให้ได้เด้อโยม
อืม
<laughs> เพิ่นโทรมาหาอาดุลนะคะ
ผู้พร้อม ว่าไปแล้ว
ลงทุนปิดร้านไปเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
โอ
หยุด้เลยเด้
ย
เออ
หยุด
หยุดเลยไปเลย
ปิดร้านไปลงทุนไปได้สามตัวแคนๆหางเดียวเลยน่ะ
ปิดร้านไปเลย ความหมายเนาะถ้าอยู่ไกลๆแม่เนาะเพิ่นอยู่ไกลคือหยังนี่เพิ่นก็มาแหม
ค่ะ แมน
เขาเจ้าอยู่ไกลๆเขาเจ้าก็มาพุ่นหนองคายอุดรแหมผ่านมาแหม
มาแล้วมาซื้อของถามว่าไปไสมาไม่แต่ว่าไปหาปู่ศิลา
บ้านเจ้าของก็ครับปฏิบัติ
บ้านเจ้าของค่ะ
อาก็เลยว่าแม่
อีหลีอีหลีบ้านเจ้าของค่ะอยากไปกราบเพิ่นแหม
เขาเจ้าไปก็เลยอยากไป
ครับ
ค่ะ
แม่นเขาเป็นหยังเฮาพ่อเฮากราบอันนั้นลูกเพิ่นน่ะก็ดีคักแล้ว
อืม
เออ
ใจ
ถ้าเฮามีใจไปอยากไปกราบเพิ่นกับพอแห้งแล้ว
แม่นค่ะแม่นอยู่
นะคะเพิ่นก็ได้มาหางเดียวเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เพื่อความ
แต่กราบเพิ่นก็ได้อานิสงส์อยู่แล้วเนาะกราบรูปภาพเพิ่นก็ได้
เนาะพ่อแม่นค่ะ แม่นได้อานิสงส์คือเก่าค่ะ
อานิสงส์ก็ได้จิตมานำเนาะ
แม่น
ผู้ใกล้ชิดเพิ่นก็ได้ฝากมาให้เนาะ
จ้ะ แม่นค่ะแม่น
192นะครับ
จ้ะ
ครับครับเรียกเพิ่นเหรอครับเนี่ย
มื้อนั้นไป เมื่อ ไปจักคน
เดี๋ยวสิสรุปในท้ายคลิปให้นะคะ
ฮะ เอาไหม